ปู่ก็ออกมาจากห้องน้ำมันกำลังจะหันกลับแล้ว ปู่จับแขนมันไว้
อืม
บอกว่าอย่าเพิ่งไปดูอะไรก่อน
เออ
มันบอกว่าอีตรงที่ปุบๆโผล่ๆมันเป็นหัวคนครับพี่แจ็ค
ครับครับ
มันเป็นคนที่ตัวสูงมาก
อา
พอๆกับวิหารวัดแล้วก็เดินออกมาจากวิหาร เป็นเปรตครับ พอปั่นไปสักพักได้ยินเสียงเหมือนอะไรวิ่งตาม
เออ
นึกว่าเป็นหมาไอ้ตัวนั้นนะครับพี่มันมาหยุดอยู่ตรงแยกที่ผมกำลังจะเลี้ยวซ้ายมันโผล่หัวออกมาตรงแยกอะครับแล้วมันหันมามองมันไม่ได้เป็นหมาครับพี่แจ็คมันเป็นเหมือนคนที่คลานนะครับ
อืม ครับ เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่อยู่ในใจคุณผู้ชมหลายๆท่านครับและในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญพร้อมแล้วที่จะมาเจอกับคุณผู้ชมแต่เหมือนเดิมครับในค่ำคืนวันนี้เรายังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการแล้วก็เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคนส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะเป็นใครไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณธีครับสวัสดีครับคุณธีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับสวัสดีครับผม
เหมือนเดิมนะฮะเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
ครับพี่
นะครับคุณธีกับผมเนี่ยส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
ใช่ครับ
ใน The Ghost Radio
ใช่ครับพี่
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคุณธีจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในชื่อเรื่องว่าคืนหลอนนอนบ้านเพื่อน
ใช่ครับพี่
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
นานแล้วหรือยังฮะ
28 ปีที่แล้วครับตอนนั้นผมอยู่ประมาณป.5 ครับพี่
นี่เกิดขึ้นที่จังหวัด
เชียงรายครับ
ที่เชียงราย
ใช่ครับ
ยังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดีนะ
จำได้ครับแล้วก็โทรไปขออนุญาตเพื่อนมาด้วยแล้วครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเล่าเรื่องนี้ให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังนิดนึงเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ตอนนั้นน่ะ อยู่ประมาณป.5 หมู่บ้านต้องขอเล่าถึงหมู่บ้านก่อนนะครับพี่ผมอยู่บ้านที่เป็นชนบทมากจังหวัดเชียงรายเนาะพี่
ครับ
บรรยากาศก็คือทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มเนี่ยไม่มีไฟไม่มีเสียงทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงัดหมด
20 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ28 ปีที่แล้วแล้วถ้าใครนึกภาพถนนหนทางเข้าหมู่บ้านผมไม่ออกให้ไปดูหนังเรื่องส่องส่งผีอะครับพี่แจ็คเหมือนกันเปียบเลยเมื่อคืนผมก็เพิ่งดูมา มันคือหมู่บ้านของเรา
เป ลี่ยว
ใช่ครับไม่มีไฟไม่มีไฟทางครับไฟที่ใช้ก็คือมันจะเป็นไฟที่สว่างมาจากบ้านคนบ้าง หรือจะเป็นแบบไฟจากพระจันทร์เวลามันพระจันทร์สว่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เชียงรายมันหนาวอยู่แล้วนะพี่เนาะไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนตอนกลางคืนดึกๆมันก็จะหนาวเย็นยะเยือกนะครับผม
หนาว
ก็ตอนนั้นผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเขา เพิ่งย้ายมาตอนป. 4
ครับ
ชื่อเพื่อนก็บอกได้เลยเนาะคุณต้อมต้อมเนี่ยย้ายมาตอนป. 4 ย้ายมาจากอำเภออื่นมาอยู่โรงเรียนในหมู่บ้านผมนั่นแหละ ครับหมู่บ้านผมก็มีโรงเรียนขยายโอกาสมีถึงม.3 เนาะที่ผมก็ เพื่อนคนนี้ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบสนิทกับคนอื่นยาก ก็กว่าจะมาคุยกันสนิทกันเนี่ยก็อยู่ป. 5
ครับ
ก็เริ่มสนิทกันก็เริ่มรู้ว่าแม่เขาเนี่ยก็เป็นเหมือนญาติห่างๆเราแต่เราก็ไม่เคยไปบ้านเขานะครับพี่ทางที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันคือหมู่บ้านเนี่ย มันจะบ้านมันปลูกไกลกันเนาะพี่เนาะเราก็ไม่ได้แบบ
ครับ
ไปเที่ยวอะไรจนอยู่ป.5 เนี่ยก็เริ่มสนิทกันแล้ว มันมีวันหนึ่งที่เหมือนต้องไปทำงานกลุ่มด้วยกัน ก็เลยบอกแม่ผมว่าผมจะไปต้องขออนุญาตไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้บ้านต้อม
ครับ
ครับก็ต้องขอบอกบ้านต้อมนิดนึงนะครับพี่ บ้านต้อมเนี่ยมันจะเข้าได้2ทาง ทางที่เป็นถนนหลักเนี่ยจะเข้าไปบ้านมันบ้านต้อมกับบ้านผมห่างกันประมาณ2 กิโลนะครับพี่ปั่นจักรยานไปอย่างเดียวนะครับยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ จะเข้าไปบ้านมันได้เนี่ยทางหลักก็คือ ถ้าเข้าทางถนนหลักต้องผ่านบ้านป้าเขียวก่อนนะครับบ้านป้าเขียวแล้วก็บ้านต้อม แต่อีกทางหนึ่งที่ไม่มีคนใช้เลยก็คือเป็นทางข้างรั้ววัด
ครับ
อีกซอยเล็กๆเนี่ยจะเข้าไปทางรั้ววัดเนี่ยประมาณ300 เมตรเนี่ย ก็จะเป็นบ้านต้อมแต่ทางเส้นนั้นอ่ะไม่มีใครใช้อยู่แล้ว
กลางคืนนะใครจะไปค่อยใช้
เพราะว่า ฝั่งหนึ่งเป็นรั้ววัด
เออ
หน้าวัดก็เป็นต้นโพใหญ่ๆที่มีแต่ซากปรักหักพังของศาลพระภูมิของ พระพุทธรูปที่เศียรขาดบ้างทุกคนก็จะมากองกันตรงนั้น
ครับ
อยู่ปากซอยเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับรั้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนป่าเป็นเหมือนแบบมีบ้านร้างอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีป่าปกคลุม
ครับ
ก็คือทางเส้นนั้นไม่มีทางที่คนจะใช้อยู่แล้วขนาดแม่ของต้อมเองยังไม่เคยใช้ไม่ค่อยใช้ ปกติผมก็วันนั้นผมก็ไปครับก็ปั่นเข้าทางหน้าบ้านนั่นแหละ แล้วก็ไปผ่านบ้านขอผ่านบ้านป้าเขียวเพื่อจะไปบ้านต้อม มันก็ออกมารับ โหเห็นบรรยากาศแล้วแบบยังไงก็ต้องนอนยังไงก็ถ้างานเสร็จ4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังไงเราก็ไม่ปั่นจักรยานกลับแน่ๆ นะครับ ก็ค้าง พอบ้านต้อมเนี่ยครับที่ชานหลังบ้านของมันเนี่ย มันเป็นบ้านยกสูงเนาะเป็นบ้านไม้ยกสูงมีใต้ถุนบ้าน
ครับ
ชานหลังบ้านเนี่ย จะ เป็นชานโล่งๆมองจากชานหลังบ้านไปเนี่ยจะเห็นทุกอย่างในวัดเลย
อืม
คือมองจากชานหลังบ้านก้มลงไปเป็นรั้ววัดนะครับพี่
อืม
แล้วก็จะมีโรงเก็บถ้วยเก็บชามของวัด
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นวิหาร
อืม
เก่าๆแล้วก็เป็นกุฏิพระเก่าๆ
ครับ
มีแค่นี้ครับในวัดมีแค่นี้จริงๆพี่ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่โล่ง
อืม
ถัดจากตัววัดไปมันก็จะเป็นสถูปหรือเป็นที่เขาเก็บกระดูกอะครับคนตาย
ครับ
ครับ ผมก็โหดูบรรยากาศ ยังไงเราก็จะไม่ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเพราะว่าห้องน้ำบ้านต้อมอยู่ชานบ้านเลยพี่ไม่มีไฟหลังบ้านต้อมจะไม่มีไฟไฟทั้งบ้านมีแค่หลอดเดียว
เออ อืม ครับ
ตรงกลางเลยครับ ก็ไปนอนประมาณดึกๆอะครับพี่แจ๊คผมไม่รู้ดึกกี่โมงแต่มันหนาวมาก
อืม
สะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียง พี่แจ๊คเคยได้ยินเสียงแบบลมที่มันพัดแรงๆแล้วมันผ่านช่องเล็กๆไหมครับ
มันจะดัง
มันจะดังวี
เออใช่ๆ
เหมือนมันเป็นเหมือนเสียงหวีดอะครับพี่ผมก็สะดุ้งตื่นเสียงอะไร
เออๆ
แล้วแบบถ้ามีลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงไม้ตีกันหรือใบไม้พัดอันนี้มันไม่ได้ยินอะพี่มันได้ยินแต่เสียงวีเนี่ย
เออๆ ครับ
ก็จะปลุกมันตื่นก็ไม่กล้าปลุก
อืม
ก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามเราก็พยายามข่มตานอนไปไม่คิดอะไร เช้าก็ตื่นมา ตี 5กว่าๆก็เห็นแม่ต้อมกำลังนึ่งข้าว ทางเหนือเราจะต้องนึ่งข้าวทุกเช้าอยู่แล้ว
อืม
ก็ถามป้าแม่ต้อมว่า ป้าเมื่อคืนเสียงอะไรไม่รู้มันดังมากเลยอ๋อป้าเขาก็เลยบอกอ๋อมันเป็นเสียงลมพัดผ่านต้นไผ่หลังบ้าน
อืม ครับ
คือหลังบ้านต้อมอ่ะจะมีต้นไผ่เยอะมากเป็นป่าเลยครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเสียงลมพัด
อืม
ผ่านช่องแบบต้นไผ่แล้วมันสีกันบ้างมันก็จะมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยโอเคผ่านไปเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
จนครั้งที่สองที่ผมไปนอนอันนี้คือครั้งแรกนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้จะไปนอนบ้านมันบ่อยๆเนาะ ครั้งที่สองตอนนั้นก็ยังอยู่ป.5 นี่แหละครั้งที่สองไปนอนไม่แน่ใจว่า มีอะไรที่ต้องไปทำนี่แหละครับขอใช้เครื่องพิมพ์ดีดหรืออะไรนี่แหละ ก็ต้องไปนอนอีกมีเหตุ
อืม
ต้องไปนะครับผม
ครับ
ก็ปั่นจักรยานไปปกติเข้าทางฝั่งบ้านป้าเขียวปกตินะครับ
อืม อืม
คืนนั้นปู่ของต้อมนะครับมานอนด้วย
ครับ
มาจากอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ปู่เขาก็ไม่ค่อยสบายแต่สังเกตปู่ครับเขาเหมือนน่าจะเป็นคนที่มีของแหละ
อืม
เพราะว่ามีเหมือนมีรอยสักอยู่ตรงข้างหลังผมเห็นนิดๆนะครับ
ครับ
ก็ เขาไม่ค่อยสบายเขาก็มานอนกลางบ้านต้อมเลยผมก็นอนในห้องกับต้อม แล้วแม่ต้อมบอกว่าถ้าตอนกลางคืนปู่จะเข้าห้องน้ำปู่เรียกให้เรียกต้อมกับธีไปส่งเลยนะ
อืมอืม
เพราะว่ามันมืดคือไม่อยากให้เปิดไฟเพราะถ้าเปิดไฟทุกคนในบ้านก็ต้องตื่นเพราะไฟดวงเดียวใช้กันทั้งบ้าน
ครับ ครับ
นะครับ ผมก็นอนไป ตัก ดึกๆแล้วครับ ได้ยินเสียงคนเรียกต้อมตื่น
อืมอืม
ก็น่าจะเป็นปู่
อืมอืม
เราก็คิดอย่างนั้นเราก็งัวเงียเราก็ไม่ตื่นแต่คือเรารู้ว่าต้อมมันตื่นข้ามอยู่มันนอนข้างในผมนอนฝั่งข้างนอกมันก็ข้ามตัวเราไป
ครับ
มันก็หายไปสักพักนึง สักพักใหญ่ๆเลยครับผมก็หลับไปเนาะพี่แจ็คผมก็ไม่ได้สนใจว่าต้อมมันมาหรือไม่มาแต่ผมได้ยินเสียงเดิมอีกแล้ว
อืมวี
วีดมาอีกแล้ว
ด อืม
แต่พอวีดเนี้ยผมได้ยินเสียงคนวิ่ง
อืม
มันวิ่งจากหลังบ้านมาครับตึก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 เข้าห้องมาแล้วก็กระโดดข้ามตัวผมไป
อืม
ก็คือไอ้ต้อมนั่นแหละ
เออๆ
เราก็แตะตัวมันให้ไปไหนเป็นอะไรมันก็ไม่พูดอะไรนะครับพี่มันนอนสั่นอย่างเดียวเลย
ครับ เออ
ตัวมันเย็นมากเย็นแบบมัน หน้าหนาวอยู่แล้วพี่แล้วมันก็เย็นแล้วผมก็ต้องมีอะไรมีอะไร มันก็ไม่พูดอะไรผมก็โอเค
อืมๆ
พรุ่งนี้ค่อยถามเพราะมันก็ดึกแล้วเราก็
ครับ
นอนไป
อืม
ตื่นเช้ามาเหมือนเดิมครับผมต้องปั่นจักรยานกลับบ้าน
อืม
ตี 5:30 6 โมงอะไรเงี้ยเพราะจะไปโรงเรียนผมก็ปลุกไอ้ต้อมตื่น
ครับ
เพื่อจะถามมันว่าเมื่อคืนมีอะไร ก็เลย ตอนแรกปลุกมันไม่ตื่นแต่พอผมจะลุกกลับบ้านอ่ะมันก็บอกว่าวันนี้มันจะไม่ไปโรงเรียนนะ
อืม
มันเดี๋ยวมึงก็ไปบอกครูให้หน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามีอะไร มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะตอนมันนอน ปู่เรียก
อืม
ให้ไปส่งเข้าห้องน้ำ
อืม
ก็ลุกไป ตอนที่ปู่เข้าคือไม่ได้เปิดไฟนะครับพี่เพราะไฟกลางบ้านเปิดไม่ได้อยู่แล้วต้องอาศัยแสงจากพระจันทร์อย่างเดียว
ครับ
มองไปข้างหลังบ้านเดินไปตรงชานบ้าน ปู่เข้าห้องน้ำอยู่มันก็มองปู่มานะครับ
อืม
แต่จังหวะที่มันมองไปที่วัด
อืม
มันเห็น ตรงวิหารนะครับจากหลังคาวิหารนะ
ครับ
มันเห็นเหมือนมีอะไรผุบๆโผล่ๆอยู่ข้างๆหลังคา
อา
สักพัก ปู่ก็ออกมาจากห้องน้ำมันกำลังจะหันกลับละ ปู่จับแขนมันไว้
อืม
บอกว่าอย่าเพิ่งไปดูอะไรก่อน
เออ
สักพักนะครับมันบอกว่าอีตรงที่ผุบๆโผล่ๆมันเป็นหัวคนครับพี่แจ็ค
ครับๆเออ
มันเป็นคนที่ตัวสูงมาก สูงกว่าวิหารนะครับพี่พอๆกับวิหารวัด
ครับ
แล้วก็เดินออกมาจากวิหาร เป็นเปรตครับพี่
เออ
ตัวใหญ่มากมันบอกว่าผิวเหมือนเผือกเลยเพราะว่าพระจันทร์ส่องมา ขาวจั๊วะเหมือนเผือกแล้วก็ผมเนี่ย
ขาวซีดเออ
ผมมันฟูๆเหมือนแบบเหมือนเป็นฝอยๆอะครับเหมือนผมยุ่งๆเหมือนคนแบบคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วแต่มันไม่เห็นหน้านะพี่แล้วร่างนั้นนะครับก็เดินอ้อมวิหารมา
ครับ อา อืม ครับ
อ้อมมาตรงกลางวัด คือเดินเหมือนมาทางฝั่งบ้านต้อมอะครับมันก็จะเห็นคนคนนั้นนะตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆใช่ครับพอจังหวะข้ามมาก็พอมาถึงกลางๆวัดก็ตัวเล็กลงจนจากสูงเท่าหลังคาวิหารนะครับก็สูงเท่าหลังคาบ้านชั้นเดียว
อุ๊ยจากสูงๆ เออๆ ครับ
ก็ยังสูงอยู่นะครับพี่แจ๊คก็ยังแบบ
อาๆ
มองเพราะว่าที่รู้ว่าหลังคาบ้านชั้นเดียวเพราะว่าสูงเท่ากับโรงเก็บถ้วยเก็บจานของวัด
ครับ
ซึ่งโรงเก็บถ้วยเก็บจานของวัดเนี่ย เป็นโรงโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยเขาก็ทำมาแค่เก็บถ้วยเก็บจานของวัดไว้อย่างนั้น
อืม
แล้วคนเนี้ยที่ตัวเล็กๆลงมาเนี่ย เดินเข้าไปที่ตรงโรงเก็บถ้วยเนี่ยครับพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วนั่งลงหันหน้ามาทางบ้านต้อมนะครับซึ่งจังหวะมันมองมันใกล้มาก
อืม อืม
คือมันเห็นชัดมันเห็นว่าคนคนนั้นทำอะไร
อืม
คือคนนั้นน่ะนั่งลง แล้วก็นั่งเหมือนนั่งยองๆเหมือนคนนั่งอึอะครับพี่สมัยก่อน
เอออืม
แล้วก็เอามืออะครับพี่ คุ้ยดิน
อืม
เหมือนกำลังหาอะไรที่ดินนะครับก้มหาแล้วก็เอามาแบบ ป้ายที่ปากตัวเอง แล้วเหมือนจังหวะที่ต้อมมันมองอยู่เนี่ยคนนั้นก็หันหน้ามามองอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่ลองคิดว่าคนที่อยู่ชานบ้านชั้น2เนี่ยมองลงไปแค่ไม่กี่เมตรข้างหน้าครับ
ครับ
เห็นผีตัวเนี้ยนั่งมองหน้าแล้วก็ร้อง
ปี๊ดเออ
เหมือนเสียงที่ทีได้ยินนะครับพี่
ครับ
มันวิ่งแบบ มันไม่สนใจปู่เลยครับ
อืม
วิ่งเข้าห้องแล้วก็ไปนอนเลย
ครับ
มันก็เลยว่ากูไม่ไปโรงเรียนแล้วนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผมก็ โหเราก็คงไม่กล้าไปนอนบ้านมันแล้วเนาะฟังขนาดนี้ผมบอกจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่ามึงลองถามปู่กูดูสิ ผมก็เลยเดินไปแล้วก็ถามปู่บอกว่าปู่มัน ต้อมมันเจอเปรตเหรอปู่ก็บอกใช่มันเป็นแบบเปรตที่วัดแหละไม่น่ากลัวอะไรหรอกเขาเหมือนมาวัน
อา อืม
มีคนแบบว่าทำเหมือนก็มาขอส่วนบุญมาหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โอเคเราก็ฟังตามปู่แล้วเราก็ไปโรงเรียนปกติครับ ทีเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ข้างๆเสาธงมันก็จะมีศูนย์ที่กระจายเสียงมันก็จะมีตอนนั้นมันก็จะมีประธานนักเรียนรองประธานนักเรียนประชาสัมพันธ์เหรัญญิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีต้องมาคอยเปิดเครื่องเสียงทุกเช้า แล้วมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นประธานนะครับพี่ก็มาทีก็ใส่เทปเปิดเพลงให้กระจายเสียงให้ฟังแล้วพี่เขาก็พูดกันผมก็ทำอยู่ของงานของผมอยู่พี่เขามาพูดกันอยู่ข้างหน้าว่าเมื่อคืนเนี่ย
อืม อืม
ไปลองของมา
อืม
เราก็ถามว่าพี่แจ็คเคยเห็นว่าสมัยก่อนเด็กวัยรุ่นยุค 90 มันไม่ได้ทำเนาะ
อืมใช่
สิ่งหนึ่งที่ชอบทำกันก็คือชอบไปลองของ
ครับ
ชอบหาวิธีดูผีอย่างเงี้ยอย่างที่ทีได้ยินพี่ๆเขาพูดกันเขาก็บอกว่าจะเอาน้ำลายหมาบ้าเอามาป้ายตาบ้าง
อืม ครับน้ำตา
ไป น้ำ
น้ำตาอืมๆ
ตาเขาแล้วก็เอาอะไรนะดินที่เวลาเขาเผาศพเสร็จอะครับพี่มันจะมีดินที่อยู่
ครับ
ข้างใต้เมรุนะครับก็เอามาป้ายตาแล้วดูผีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อีกอันนึงที่เขาพูดเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยไปลองของอยากเห็นเปรต
อืม
ก็เลยเอาข้าวต้มมัดเนี่ยข้าวต้มที่เขาจะชอบ วันใกล้ๆวันพระแม่ผมก็จะต้มแล้วก็แบบเอาไปถวายพระใช่ไหมครับ
ครับ
ข้าวต้มที่จะเตรียมไว้ถวายพระเนี่ยเอามามัดรอบเอว
อืม
แล้วก็วิ่งวนรอบวิหารไปทางซ้าย3รอบปกติเราเวียนเทียนเราจะวนขวาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อันนี้คือวิธีการดูเปรตก็คือวนย้อนกับที่เขาเวียนเทียน
อืม
เพื่อจะดูเปรตกัน แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยรอตั้งนานก็ไม่เห็นเปรต
ครับ
แปลว่ามันวิธีพวกนี้มันไม่ได้มันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเขาพูดกันประมาณนี้ผมก็เลยว่า พี่ไปดูกันตอนไหนเขาบอกเมื่อคืน
อืม อืม
มันซึ่งมันเป็นคืน
จังหวะเดียวกัน
ใช่
เวลาเดียวกัน
เขาน่าจะไปดูก่อนประมาณ 3-4 ทุ่มหรืออะไรช่วงแบบ
เอ อๆ
2-3 ทุ่มมันก็มืดสงัดแล้วเนาะพี่เนาะแล้ววัดผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีพระครับพี่
ครับ อืม
เจ้าอาวาสรูปนึงเณรรูปนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาดูอะไรตรงนี้อยู่แล้วเด็กๆก็ไปเล่นซนกันอย่างเงี้ย
อืมๆๆ ครับ
พี่เขาบอกว่าเนี่ยลองมาหลายวิธีแล้วก็ไม่เจอ ผมก็เลยบอกว่าพี่ยังไม่เจอแต่คนที่เจอคือเพื่อนผม
อืม อืม ครับ
เรื่องเนี้ยต้อมมันก็เป็น Talk of the Town เนาะในกลุ่มเพื่อนกันว่ามันเจอเปรตซึ่งเพื่อนๆจะเชื่อมันทุกคนเวลามันเล่า
อืม ครับ
เพราะมันเป็นคนไม่ค่อยพูดพอมันพูดอะไรมาทีนึงเนี่ย มันก็จะมีน้ำหนักผมก็เชื่อมัน
อืม
ก็ผมก็เลยไม่ไปบ้านมันเลย
อืม
ตั้งแต่ป.5 ป.6 จนถึงม.1 นะครับพี่แจ๊คก็ตอนนั้นก็อยู่วงดนตรีด้วยกันยุคนั้นก็
ครับ
จะต้องมีกีตาร์มีหนังสือเพลงใช่ไหมครับพี่แจ๊คแล้วทีก็หัดเล่นกีตาร์เราเป็นนักร้องของวง
อืม
ต้อมมันก็เป็นมือเบสเพื่อนอีกคนก็เป็นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านต้อมเนี่ยมันก็มีฐานะหน่อย มันเวลามีหนังสือเพลงออกใหม่ที่ตัวอำเภอเนี่ยมันก็จะไปซื้อมา คืนนั้นผมจำได้ผมไปยืมกีตาร์พี่ข้างบ้านมาอยากจะเล่นแต่เราไม่มีหนังสือเพลง
อืม
ใหม่ๆที่มันแบบเป็นเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าไอ้ต้อมเนี่ยมันมี
ครับ
นึกยังไงไม่รู้พี่แจ็ค 2 ทุ่มกว่าละ
อืม อืม
ความที่แบบอยากได้อะไรต้องได้ทันใจอะไรเงี้ย ก็ขอแม่ว่าเออแม่เดี๋ยวไปยืมหนังสือเพลงต้อมหน่อยนะเดี๋ยวมาเล่นกีตาร์
ลืมเรื่องผีเรื่องเปรตไปหมดแล้วโตแล้วตอนนั้นโตแล้ว
ใช่ครับ โตแล้วเรา
อืมๆ
ก็ลืมยอมรับว่าลืมจริงนะพี่ก็ปั่นจักรยานโดยปกติตอนปั่นไปคือใจเราก็นึกว่าเดี๋ยวจะไปยืมหนังสือเพลง
อืมๆ ครับ
ก็ปั่นขอเข้าบ้านหน้าบ้านป้าเขียวปุ๊บเข้าไปไปจอด ไฟบ้านต้อมดับหมดเลย
อา
เหมือนไม่มีคนอยู่ ไม่กล้าตะโกนเรียกเพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่เขาหลับแล้วเราก็เกรงใจแต่เรารู้แล้วว่าไอ้ต้อมเนี่ยมันชอบเอาหนังสือเพลงอะวางไว้ตรงแคร่ใต้ถุนบ้าน
อืม ครับ
เราก็จะไปคำหาใช้แสงจากแสงสว่างจากพระจันทร์นี่แหละ คำก็หาไปมันก็จะเป็นจับหน้าปกมันเป็นหนังสือเก่าๆอ่ะมันไม่ใช่เล่มใหม่ถ้าได้ใหม่มันจะมันๆใช่ไหมครับ
อา
ก็ไปหาใช้เวลาหาประมาณ10 15 นาที20 นาทีจนเจอ
อืม
กำลังจะลากจักรยานออกมาบ้านป้าเขียวครับพี่ รั้วบ้านป้าเขียวล็อกลงตัวยูไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวแกขึ้นมาล็อกพอดี
แกล็อกตอนไหนไม่รู้ครับน่าจะตอนที่ทีหาหนังสือเพลงอยู่
อ้าว อ๋อไอ้จังหวะที่เราเข้ามาแกยังไม่ได้ล็อกแต่พอเราหาหนังสือปุ๊บแกล็อก
ใช่ใช่ครับ แล้วบ้านเขาปิดไฟหมดแล้วอะผมก็ไม่กล้าจะแบบ
งานเข้าดิ
ไป ใช่ครับ
มันต้องไปอีกทางแล้วสิ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมก็ลากจักรยานเก่าๆของแม่ผมนี่แหละ
<chuckles> ครับ
ที่แบบเป็นสนิมหน่อยอะครับพี่แจ๊ค
เออ
ค่อยๆลากอ้อมข้างหลังบ้านมันจะต้องผ่านโรงเก็บตรงนั้นใช่ไหมครับ
เออ
ไม่มีอะไรครับพี่ก็ปั่นไป
อืม
ก็ปั่นแล้วทางมันแบบไม่ค่อยดีอะเราก็ต้องปั่นช้าๆใช่ไหมพอปั่นไปสักพักได้ยินเสียงเหมือนอะไรวิ่งตาม
เออ
นึกว่าเป็นหมา
เออ
เข้าใจแหละว่าเป็นหมาเพราะมันเหมือนสัตว์สี่เท้าวิ่งตามเราตึกๆตึกๆตึกๆอย่างเงี้ยวิ่ง
ครับ
เหมือนกระโดดอะเหมือนจังหวะเหมือนกระต่ายนะพี่แต่เราก็ไม่ได้สนใจไม่หันไปดู
เออ
จนเราปั่น จะถึงคือมันมืดมากพี่แจ๊คแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือไฟความสว่างจากพระจันทร์อย่างเดียว
ครับ
เราก็หันไปดูมันอ๋อเป็นหมาจริงๆด้วย เหมือนเป็นหมาดำๆตัวใหญ่ๆวิ่งตามแต่
อืม
เราไม่รู้ว่าเป็นหมาใครเพราะบ้านต้อมมันก็ไม่เลี้ยงหมา
ครับ
แต่ก็ไม่ได้สนใจก็ปั่นอย่างเดียวเริ่มปั่นเร็วขึ้นแล้วเพราะว่ากลัวเพราะว่ามันจะต้องผ่านโค้งที่เป็นต้นโพใหญ่ๆหน้าวัด พอผ่านโค้งไปปุ๊บ คือมันจะเป็นตัว L อะครับพี่ผมต้องเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเป็นถนนใหญ่
อืม
ตอนผมเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันจะต้องผ่านคลองเล็กๆผ่านคลองแล้วทีนี้ตรงนั้นมันเป็นช่วงพื้นที่โล่งๆเลยต้นโพมาแล้วผมก็หันไปดูอีกรอบนึง
อา
ไอ้ตัวนั้นมันก็ยังวิ่งตามผมอยู่พี่แต่มันตัวใหญ่มันไม่ได้เป็นเหมือนหมาพี่แจ๊ค
เออ ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับผมก็เลยรีบปั่นจนออกปั่นแบบไม่หันไปมองแล้วนะพี่ก็จนออกทางโค้งที่เลี้ยวซ้ายไปถนนใหญ่อะครับพี่ผมก็หันไปดูอีกรอบนึงด้วยความที่ตามันแบบ
ครับ
มันเริ่มมีไฟจาก สอดส่องมาจากบ้านคนอื่นที่ไกลๆมันก็เห็นแวบๆไอ้ตัวนั้นนะครับพี่มันมาหยุดอยู่ตรงแยกที่ผมกำลังจะเลี้ยวซ้ายมันโผล่หัวออกมาตรงแยกอะครับแล้วมันหันมามองมันไม่ได้เป็นหมาพี่แจ็คมันเป็นเหมือนคนที่คลานนะครับแล้วผมฟูๆ
อืม อืม ครับ เฮ้ย เออ
ผมก็เลยนึกถึงที่ต้องพูดถึงว่าหัวมันจะฟูๆใช่ไหมครับพี่
เออๆๆๆ
ผมก็ปั่นพี่2 กิโลเมตรอะ
ครับ
ปั่นแบบไม่คิดชีวิตเลยนะพี่ปั่นแบบปั่นอะ จักรยานเก่าๆแม่ผมแล้วจังหวะที่ผมจะเลี้ยวเข้าซอยผมคือรถล้ม
ครับ
ศอกผมแบบเป็นดินเป็นทรายฝังอยู่อย่างเงี้ยจนยังเป็นแผลอยู่นะครับทุกวันนี้แผลเป็นอยู่คือล้มแรงมากเพราะเราปั่นมาเร็วแล้วก็วิ่งเข้าบ้านบอกให้พ่อไปเอาจักรยานให้หน่อย
อืม อืม ครับ
พ่อก็เลยถามว่าเจออะไรมาก็เลยเล่าให้เขาฟัง
อืม
แล้วก็เลยแบบ ได้เล่าเรื่องของไอ้ต้อมให้ฟังด้วยคืนนั้นก็ต้องไปนอนห้องพ่อ
ครับ
เพราะว่าพ่อบอกว่าสิ่งที่เจออะ ก็คือเปร
อืม
ตนั่นแหละ แล้วสงสัยมาไอ้ตัวที่มันคลานไล่อะมันคืออะไร
อืม
พ่อก็เลยเล่าย้อนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมตอนเด็กๆอะครับ วัดเนี่ยไม่ค่อยมีพระ
ครับ
เจ้าอาวาสคน พอเจ้าอาวาสท่านมรณะไปเนี่ยไม่มีพระอยู่พักหนึ่ง คนในหมู่บ้านก็พยายามไปเชิญ พระจากจังหวัดอื่นจาก
ไปนิมนต์พระ
นิมนต์จาก
อืมอืม
อำเภออื่นมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีพระรูปหนึ่งที่นิมนต์มาอยู่น่าจะอยู่อำเภอเชียงแสนนี่แหละเขามาอยู่ยอมมาอยู่แต่เขาเอา เด็กวัดมาด้วยคนหนึ่ง
ครับ
เหมือนเอามาคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ พออยู่ไปสักพักเหมือนอันนี้จากแม่ผมนะครับแม่ผมเล่า แม่บอกว่าเหมือนขโมยเงิน
อื
ของเงินที่เขาปัก
ม
เป็นเหมือนต้นไม้
เงินบริจาคของวัดอะ
ใช่ที่เขาจะเอาไปทำฝังลูกนิมิตวัดอะครับ
เออ
ขโมยแล้วเอ๊ะเงินมันหายแล้วเหมือนมีคนจับได้ก็คือขโมยทั้งคู่เลยร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยกับทั้งพระกับเด็กวัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แล้วเขาก็หนีไปแล้วจับได้นี่แหละครับแล้วก็เขาก็จับสึกแล้วก็ไล่ไปที่อื่นอะไรเงี้ยไม่ทำโทษอะไร
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วปรากฏว่าตอนหลังคือสองคนนี้ก็เหมือนมีอุบัติเหตุตกน้ำแม่กกเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่เลยไปเล่นน้ำกันตอนสงกรานต์อะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม
แล้วพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเปรตจาก จากพระรูปนั้นแล้วก็ไอ้ตัวที่มันวิ่งไล่เนี่ยก็น่าจะเป็นเด็กวัดคนนั้นแหละ
อืม ทั้งคู่เลย
ใช่ครับแล้วตัวที่วิ่งไล่เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ทีที่เจอ
เออ ครับ
หลังจากนั้นมันก็มีรุ่นพี่อันนี้คือเล่าสั้นๆนะครับพี่แจ๊คใกล้จะจบแล้วมีรุ่นพี่หมู่บ้านถัดจากทีไปเนี่ย
อืม
ตอนนั้นมันก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์คนรวยอ่ะเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขับ
ครับ
มันมีรุ่นพี่เขาขับมอเตอร์ไซค์กัน3คันซ้อนท้ายกันไป
อืม
ไปงานพ่อขุนนี่แหละครับกลับมาตอนดึกๆ เขาก็ขับกันมา3คนเรียงกันเข้าหมู่บ้านมา สักพักพี่คนที่ขับคันหน้าสุดเนี่ย2คนเนี่ยเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไม2คันหลังมันแซงไป
เออ
ขับเร็วคือบึ่งแซงไปเลย
เออ
คันที่2ที่ต่อตัวเองก็แซงไป
อา
มันมีอะไรเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันนะคือบิดแซงไปเลย
ครับ
ไอ้คนที่ซ้อน พี่คนเนี้ยก็เลยหันไปดู
อืม
ก็เป็นคนตรงเนี้ยที่คานไล่ตามอยู่แล้วตานี่คือแบบแดงกล่ำเลยครับ
เออๆ ครับ
คือมันคานมาไวมากเลยนะพี่แจ็คจนเขาต้องเลี้ยวรถเข้าไปในวัดของทีเนี่ย
อืม
จอดรถกันหน้าวัดแล้ววิ่งเข้าไปอยู่ในวิหารแล้วตัวเนี้ยมันก็คานมาอยู่แค่หน้าประตูวัดแล้วมันก็มอง
ครับ
มองซ้ายมองขวาแล้วมันก็ไม่เข้าไปในวัดไม่ได้
อืมอืม
ก็อยู่แค่ตรงนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งครับพี่
ครับ อืมนะครับเรื่องราวที่คุณธีเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเปรต นะครับเปรตแน่นอนว่ามักจะมาพร้อมกับคนที่ทำบาป
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่โกงเงินวัดโกงที่ดินวัด ด่าพ่อตีแม่หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบบาปจริงๆ บุคคลนั้นเชื่อว่าหลังจากที่ตายไปจะต้องมาชดใช้กรรมแบบไม่มีที่ที่สิ้นสุดก็คือต้องมาเกิดเป็นเปรต
ใช่ครับพี่
คำว่าเกิดเป็นเปรตในที่นี้เนี่ยคือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะว่าต้องชดใช้กรรมทรมานอยู่อย่างนั้นจะกินก็กินไม่ได้ จะต้องออกมาโหยหาให้คนเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้
ใช่ครับ อันนี้ก็เพิ่งถามแม่มาก็แม่บอกว่าคือป้าป้ายายๆที่เขาไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานกันที่วัดนะครับช่วงแบบวันสำคัญอย่างเงี้ยวันสำคัญทางศาสนาส่วนใหญ่เขาก็จะเจอ
อืม อืม ครับ อืม
ก็ยังเห็นอยู่นะครับ
ทุกวันนี้ยังมีคนเห็นอยู่
ใช่ครับ
เห็นไหมแม้กระทั่งเวลามันผ่านมานานขนาดไหนเนี่ย
ทั้งๆที่ตอนนี้มันแบบมันมีความทันสมัยอะไรมาเยอะแยะแต่มันก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะครับพี่แจ็คทุ่มสองทุ่มหมู่บ้านทีก็เงียบเหมือนเดิมครับ
เออ กลางคืนน่ะ
ใช่ครับ
ยังไงมันก็น่ากลัว
ใช่ครับพี่
นะครับเรื่องราวของเปรตนี่คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินได้ฟังกัน
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอในวัดบางคนขับรถ ไปทางที่เปลี่ยวๆเนี่ยฮะเอ๊ะทำไมมันมีต้นตาล อยู่อะไรเงี้ยอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ปรากฏว่าพอขับไปเรื่อยต้นตาลมันย้ายที่เห็นอีกทีหนึ่งอันนี้คือตามเรื่องเล่ามันก็กลายเป็นลักษณะของคนตัวสูงใหญ่ เดิน เดินแข่งกับรถอะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ ครับ
นะครับเรื่องราวของเปรตก็จะมีประมาณนี้
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่อง คืนหลอนนอนบ้านเพื่อน คืนนี้ขอบคุณคุณธีนะขอบพระคุณมากๆหายตื่นเต้นยัง
ครับพี่แจ็ค ได้ครับขอบคุณพี่แจ็คมากครับ หายแล้วครับพี่รู้ใช่ไหมครับว่าผมตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
สั่น
แต่ทั้งหมดเลยคุณธีก็ถ่ายทอดออกมาได้ตามแบบฉบับของคุณธีเนี่ยแหละครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมานั่งแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเราแบบคุณธีแบบนี้สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมานะครับที่ ghoststation.thairath@gmail.com ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องที่คุณผู้ชมนั้นส่งเข้ามาเพื่อที่จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณธีเนี่ยแหละครับ คืนนี้เวลาหมดเวลานะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า 4 ทุ่มเป็นต้นไปทาง YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางสถานีผีดุของเรา คืนนี้พวกเราสถานีผีดุ ผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปแล้วครับส่งผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่แจ็คครับ